Question Time ได้เวลาหาคำตอบกับ VIPA รู้หรือไม่ ประเทศไทยมีโรงเรียนห่อหมก ซึ่งไม่ใช่โรงเรียนสอนทำอาหาร แต่เป็นโรงเรียนที่มอบการศึกษาให้เด็กๆ ที่นี่คือโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์ที่เปิดให้นักเรียนเรียนถึงระดับชั้นป .6 ความพิเศษคือการให้นักเรียนด้อยโอกาสได้อยู่ฟรี กินฟรี และเรียนฟรี โดยครูใหญ่และบุคลากรในโรงเรียนจะใช้เวลาว่างทำห่อหมกออกขาย เพื่อหารายได้มาจุนเจือเด็กและโรงเรียน จนได้ฉายาโรงเรียนห่อหมก แม้การขายห่อหมกจะได้กำไรไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่จะนำไปซื้อหนังสือ ชุดนักเรียน อาหาร และเครื่องอุปโภค เพราะเด็กๆที่นี่ส่วนใหญ่เป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ที่คุณครูรับเลี้ยงและดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก หลายคนจึงกินนอนที่โรงเรียนจนเปรียบเสมือนบ้านและครอบครัวของพวกเขา ติดตามได้ใน The Food of Love ทาง VIPA ทุกความสุข ดูฟรี ไม่มีโฆษณา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้